คนญี่ปุ่นให้ของมา เราจะพูดตอบกลับยังไงดี ให้เขารู้สึกดีที่นอกเหนือจากคำว่าขอบคุณ เวลามีคนญี่ปุ่นให้ของมา ไม่ว่าจะหนุ่มให้ของมา หรือใครก็แล้วแต่ให้ของมาเนี่ย ปกติเนี่ยเราก็จะพูดขอบคุณอยู่แล้วใช่ปะ ありがとうございます ありがとうございます ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ หรือถ้าเราพูดกับเพื่อนแฟนคนสนิทอ่ะเราก็แค่ ありがとう ありがとう นะ ที่แปลว่าขอบคุณ ถ้าเขาให้ของเรามานะ ที่ไม่ใช่ของกินนะ ที่เป็นของใช้หรือของอะไรก็แล้วแต่ของฝากเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราก็สามารถพูดคำนี้นะ ลงท้ายหลังจากพูดขอบคุณได้ 大事にします 大事にします 大事 大事 เนี่ยแปลว่าสำคัญนะ ตามหลังด้วย にします นะคะ ก็จะแปลว่าเออฉันจะให้ความสำคัญกับมัน ฉันจะดูแลมันเป็นอย่างดีนั่นเองนะ ฉันจะดูแลเก็บรักษาเป็นอย่างดี ก็คือฉันจะให้ความสำคัญ ฉันจะดูแลเก็บมันไว้อย่างดี 大事にします 大事にしますよ นะ หลังจากที่เราพูดขอบคุณไปแล้ว ありがとうございます 大事にします 大事にします ฉันจะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อันนี้คือรูปสุภาพทั่วไปนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราพูดกับเพื่อนหรือว่าแฟนคนสนิทนะ คนที่เราสนิทแล้วเนี่ย หรืออาจจะเพื่อนเรานะ เราก็สามารถพูดเป็นรูปกันเองได้ว่า 大事にする ありがとうね 大事にする 大事にする する เนี่ยเป็นรูปกันเองของ します นั่นเอง 大事にする ก็คือฉันจะเก็บ ฉันจะดูแลมันเป็นอย่างดีเลยนะ จะเก็บดูแลมันเป็นอย่างดี สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะ โดยเน้นฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูด เพื่อนำไปใช้จริงในแต่ละสถานการณ์เนาะ ไม่ว่าจะพูดกับเพื่อนแฟนคนสนิท หรืออาจจะพูดกับเจ้านายคนญี่ปุ่น หรือว่าคนญี่ปุ่นที่เรายังไม่สนิทนะ ตอนนี้ก็มีคอร์สออนไลน์มาแนะนำชื่อคอร์สพูดญี่ปุ่นได้ง่ายนิดเดียวนะ ในคอร์สนี้เนี่ยก็จะเจาะไปในแต่ละสถานการณ์เลยเนาะ ก็ทั้งเวลาที่เราพูดกับคนที่เราไม่สนิท หรือว่าเวลาเราพูดกับเพื่อนแฟนนะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นว่าเราพูดกับใครนะ ก็สามารถที่จะมาฝึกได้ในคอร์สนี้นะ พูดญี่ปุ่นได้ง่ายนิดเดียวเนาะ ตอนนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นให้ด้วยนะ คอร์สพูดญี่ปุ่นได้ง่ายนิดเดียวนะ จากปกติราคาอยู่ที่ 4,500 นะ แต่พิเศษนะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะ ก็ให้ราคาพิเศษไปเลยเนาะ จาก 4,500 นะ เหลือเพียง 3444 3444 จากราคา 4,500 นะ ราคานี้เนี่ยนอกจากจะได้คอร์สออนไลน์ 1 คอร์สที่สามารถทบทวนซ้ำได้ไม่จำกัดแล้วเนี่ย ยังแถมฟรีชุดหนังสือเสียงสนทนาภาษาญี่ปุ่น แล้วก็หนังสืออีบุ๊กให้ด้วยนะ เอาไปเลยฟรีๆนะ จะบอกว่าในชุดหนังสือเสียงนี้เนี่ยมีเพื่อนคนญี่ปุ่นมาร่วมออกเสียงด้วยนะ เออใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาข้างล่าง หรือติดต่อมาได้โดยตรงทางอินบ็อกซ์เนาะ วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากกันเพียงเท่านี้ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ じゃあね บ๊ายบาย。